สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับนะครับนี่ครับดูเม็ดปุ๋ยครับ สีดำนะครับ สีดำ อ่านะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าต้นเนาะเพลงเพลงนี้นะครับ ผมปลูกไว้ สามปีกับ หกเดือนครับดูครับ มันยังไม่ใหญ่เลยครับ ผมเคยใส่ปุ๋ยมาหลากหลายยี่ห้อหลากหลายชนิดครับ นี่ครับปลูกมาสามปีหกเดือนเท่ากับต้นเนาะ ประมาณสัก แปดเดือนได้ นะครับ วันนี้เลยมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ภูตะวันพรีเมียม นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่ ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไปบ้างแล้วครับเริ่มแตกยอดบ้างแล้ว นะครับ ผมใส่ใส่หมดทั้งสวนแล้วครับ ต้นนี้เป็นเป็นเป็นต้นสุดท้ายครับ ใส่ถึงเลยครับ ครับนี่ครับมาดูครับผมใส่ไว้ถึงหมดแล้วเมื่อกี้ใส่ถึงต้นไปเลย ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปถ้ามันจะ รอดก็ให้มันรอดไปครับเนี่ยลองสูตรนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ ผมลองมาเยอะสามปีเนี่ยต้นหอมไม่ขึ้นครับ มาลองปุ๋ยสูตรนี้อีกครั้งนะครับ มาลองปุ๋ยของภูตะวันอีกครั้ง นี่ครับ มาถ่ายตรงตรงนี้เราตะก็ นี่ครับ ใส่ถึงต้นเลยครับเนี่ยครับ อ่ะ ชี้ด้วยนี่ ใส่นี่ครับ บางต้นก็ผมใส่ถึงต้นเลยครับแต่ว่าต้นนี้อ่างต้นสักหน่อยแต่ว่าก็ยังมีอยู่ครับ นี่ครับ ใส่หมดทั้งสวนนะครับ ใส่ต้นหนึ่งประมาณสักสองกิโลครับ ที่ว่าผมได้ปลูกสองต้นอย่างนี้นะครับดูครับนี่ ครั้งแรกเนี่ยผมปลูกต้นเดียว ต้นนี้มันทำท่าจะตายผมเลยซื้อมาปลูกข้างเคียงอีกต้นหนึ่งครับ ทีนี้มันก็รอดทั้งสองต้น ตรงนู้นสามต้นครับ ตามมาดูครับ ตรงนี้สามต้นครับ ตรงนี้มาก่อน ตรงนี้มาก่อนผมปลูกต้นนี้ก่อนครับ ปลูกต้นนี้แล้วต้นนี้มันตันใต้ตาย ผมเลยปลูกต้นนี้อีกต้นหนึ่งซื้อมาปลูก ตัวนี้ก็ตันใต้ตายอีกผม ผมเลยซื้อมาอีกต้นหนึ่งปลูกเป็นสามต้นนะครับนี่ครับ ตัวนี้ผม พารถมาไถใหม่ประมาณสักเกือบเดือนแล้ว พอไถใหม่ทีนี้ ดินมันร่วนขึ้น มันเลยแตกขึ้นบ้างแล้วเนี่ยครับ นี่ครับผมใส่ถึงต้นเลยครับแต่ตอนนี้ นี่ครับ ใส่ถึงโคนเลยครับตรงนี้ ใส่ถึงโคนต้นเลยครับตามกล้องมาดูครับ นะครับใส่ถึงโคนต้นแล้วก็รอบๆครับเพราะว่าวันก่อนรถไถถึงนี้ครับ เพราะว่ารากมันจะขาดแล้วตรงนี้ ครับดูครับอีกสามเดือนนะครับผมจะมารีวิวมาอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะ แตกยอดไหม ครับผมลองถ่ายบรรยากาศดูรอบๆนะครับ สามปีหกเดือนดูครับ ต้นนี้เหมือนกับห้าเดือนนะครับ แต่ว่ามันเริ่มแตกยอดขึ้นแล้ว ครับผม